<laughs> เดี๋ยวไม่เห็นด้วยเดินผ่านกันเฉยเลยมาดูว่าจะหากันเจอไหมนะครับ กระโดดยองๆเลย อุ้ยอุ้ย อย่า นิดเดียวนิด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  สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม SveNQ ครับและในวันนี้ครับผมเล่นเกม Roblox นะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า Hide or Die นั่นเองนะครับหรือแปลว่าภาษาไทยว่าซ่อนหรือตายนั่นเองครับผู้ชมครับ map นี้นะผมเล่นในไลฟ์สดนะครับภาพอาจจะแตกเล็กน้อยนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับคนที่ได้กับผมเนี่ยก็จะเป็นคนดูในไลฟ์สดนะครับที่จอยเข้ามานั่นเองนะผู้ชมครับ map นี้ก็คล้ายๆ map ซ่อนหาทั่วๆไปครับแต่ว่าคนที่หาเนี่ยเขาก็จะมีปืนให้เรานะครับส่วนคนที่ซ่อนเนี่ยเขาก็จะมี item นะครับที่สามารถแกล้งคนหาได้นะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการแช่แข็งนะครับอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยผมก็โดนในคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสำหรับการแช่แข็งนะแล้วแช่โคตรนานเลยบางทีนะครับแล้วก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าทุกคนชอบเนี่ยรบกวนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับผมมาท่านผู้ชมครับมาดูกันว่าผมจะได้เป็นคนหาหรือผมจะได้เป็นคนซ่อนในแมปแบบนี้นะครับไปดูกัน มาซ่อนแอบทุกคนทางนั้นนะ
ใครหาใครหา
อุ้ยเอาอะหาแล้วครับเดี๋ยว
เนี่ยผมบอกเลย
โอ้โหเวลาซ่อนโคตรน้อยไป
ผมซ่อนเนียนกว่าพี่ด้วยซ้ำ
ล็อกไว้ล็อกไว้
เฮ้ยผมเห็นนะว่าพี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
ไม่ต้องพูดเราอะ
โอ้ยใครหนอเป็นสี่เหลี่ยม
เราไม่ต้องพูดเลยถือปืนมาครับเล็งมาแล้วครับใครอย่าพามาตรงนี้นะใครอย่าพามานะ
อ๋อหาเจอแล้ว กล้องนี้กล้องนี้ ดูสิอะไรริมเหลี่ยมอ่ะอะไรริมเหลี่ยมอ่ะนั่นแหละ
ไม่มีแล้วไม่มีเลยเหลี่ยมไม่มีเลยมาไหมมาไหม อุ้ยอุ้ย อันนี้รู้จริง ปุ๊บเรียบร้อย <laughs> อุ้ยกล่องของขวัญใครอะเมื่อกี้ อยู่ข้างหลังอะ กล่องใครกล่องใครเดี๋ยวยิงก่อนยิงก่อน ตัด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  ไปไหนแล้วไปไหน <laughs> ไปไหน อันนี้เลย โอ้โหยิงลุมยิงกันลุมตืบลุมตืบยังไง ยิง ยิงยิงโอ้โหเรียบร้อย เห็นไหม ผ่านไปแล้วเขาผ่านไปแล้ว ยังไม่เห็นนะ ยังครับเขายังไม่เห็นผมนะฮะตอนนี้ค่อยๆนะ ใครมาแอบด้วยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวใจเย็นเอาแล้ว นั่นเอาเข้าไป
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
จิบกายแล้ว ทีม เปลี่ยนของกันเปลี่ยนของกันล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลยเอาละเนียนอย่างนี้เนียนแน่นอน <laughs> เนียนไม่ได้ถามจริงมันเนียนไหมเนี่ย อุ้ย แอบโคตรเนียนอ่ะขอรอดเถอะไม่เคยรอดเลยแมปนี้เนี่ย อุ้ย <laughs> ไปละ ลาก่อนเอื้อ อุ๊ยเนียนครับผมมีการจู๊อย่างแม่นยำผมบอกเลยอุ๊ยตรงนี้เนียนนะทุกคนครับ เรียบร้อยเฮ้ยอย่างนั้นก็รอดนะ ถ้าผมเป็นอันเนี้ยมันจะเนียนไหม เนียนกี่โมงเนี่ย โอ้โหแล้วแอบกันเป็นดงเลยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเป็นกองทัพเลยทีนี้ปักอยู่ห้องล็อบบี้ใช่เหรอเอาน้องเป็นคนหาไม่ใช่เหรอใช่ไหม โอ้โห เป็นของใหญ่ซะด้วยประเด็นน่ะเป็นของเล็กๆไม่ชอบเป็นของใหญ่ๆชอบเลยทีนี้ล็อกไว้ <laughs> อันนี้ก็ตามมาจังเลย <laughs> เดี๋ยวนะผมจะตายเอานะอุ้ย ฆาตกรอย่ายิงทางนี้ ชิบกายละ ไปแล้วเพื่อนโอ้โห โอ้โหไม่รอด โอ้โหเรียบร้อยเลยทีนี้เป็ดก็ไม่ใช่เมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนผมคนนึงอะอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมขอดูก่อนแล้วกันใช่ปะ เอาไม่ใช่สักคนเลยอยู่ไหนกันโอ้โหโอ้โหทางนู้นโอเค ทางโคตรกว้างเลย รีโรลิง ไปอยู่ไหนกันเนี่ย โอ้โหไม่หากันไม่เจอสักคนเลย นี่ก็ไม่ได้ ไม่หาไม่เจอจริงเนี่ย เหลือกี่คนเหลือคนเดียวเหรอดีเจเป็นเหรอ โอ้โหเจอแล้วเจอแล้วเมื่อกี้วงกลมแดงๆขึ้นเลยอยู่ข้างล่าง ข้างล่างเอ้ยจะ ดูซิว่าเราจะกลายเป็นคนหาหรือเป็นคนซ่อนหรือเป็นคนแอบแอบซ่อนก็เหมือนกันนี่ป่ะ แสวงหาโอ้โหซ่อนอีกแล้วเลยเป็นไรเดีย อันนี้แล้วกันมันเกือบเนียนละ <laughs> เนี่ยมันเกือบเนียนแล้วแหละระวังนะแอบกันหมดคือเราตายกันหมดนะเอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับสองคนนะนี่เขาเป็น
Boy, what the hell, boy?
อุ้ย อุ้ยเห็นหมด อยู่ด้วยกันเมื่อกี้หายไปไหนตายยังตายยังเอ่ย ตรงเนี้ยเมื่อกี้มีคนแอบ สงสัยน่าจะหนีกันไปแล้วแหละเดี๋ยวนะกด X มัน เดี๋ยวนะ9 Robux โอ้โหสุดยอดเลยคือกด X ปุ๊บคือซื้อ Robux แล้วก็ค้นหาคนได้โอ้โหโคตรโกงอ่ะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงต้นไม้ต้นไม้ ลิโลลิงเอ้า จุกเก่งซะเกิน <laughs> จุก กระโดดหยองๆเลยเรียบร้อยกระโดดไปจิงโจ้เลยเมื่อกี้ เอาเลยดีอ่ะเอานี้ไหมนี่สุสานสุสานไปเจสุสาน เฮ้ย เป็นคนหาท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่าคนหาคนนี้เนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่จะพยายามเล่นแล้วกัน
โอ้ไม่เก่งโอ้ไม่เก่งเลยคนหาคนนี้ไม่เก่ง
เดี๋ยวรู้เรื่องดีเจเดี๋ยวรู้กัน
โอ้โหมาดีมาดีโอ้ยชั่วกว่า
เพียบเลยทีนี้เดี๋ยวนะ มันวิ่งไม่ได้เหรอ ไม่เจอใครสักคนเลย <laughs> จิบไก่ละ เจอใครบ้างก่อนตอนเนี้ย
โอ้โหพี่เนี่ยอยู่ใกล้สุดพี่ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
มันจะเห็นไหมถามก่อนเถอะเซนส์การซ่อนเซนส์การอะไรเนี่ย
เห็นดิพี่
เอาอันเนี้ยเห็นแต่ไม่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวโดนแล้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 ว เดี๋ยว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  โดนหนึ่งโดนสองโดนสามเอ้ข้างบนไม่มีคนเลยเหรอ
ไม่เก่ง
มันต้องมีเสียงข้างบนน่ะ
ไม่ได้
ไม่มีจริงคุณผู้ชมครับข้างบนไม่มีใครเลยยิงมั่วๆสักคนน่ะ ผมว่ามันก็โดนทุกคนเชื่อผมไหมเดี๋ยวก็โดนโอ้โหอ๋ออยู่ข้างบนจริงด้วยดิประเด็นน่ะอะไรมันจะขนาดนั้นน่ะข้างบนเลยเหรอ เมื่อกี้ผมไปแล้วก็ไม่เจอนะ อ้าว <laughs> ล็อกเลยโอเคโอ้โห <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นด้วยเดินผ่านกันเฉยเลยมาดูว่าจะหากันเจอไหมนะครับ กระโดดหยองๆเลย อุ้ยอุ้ย อย่า นิดเดียวนิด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 เดี๋ยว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 ไป เกิดใหม่9 Robux ด้วยนะเหลือ3คนนะครับผมมองว่าการที่เขาจะแอบนะเราต้องหาที่ที่อันตรายนะครับ โดนสักอันแหละผมบอกเลย อุ้ยปืนเท่จังเลยอะปืนเลเซอร์เหรอมันไม่มีกันเลย อะ กล่องมันจะเนียนไหมเนี่ยกายแล้วเวลาเหลือแค่นี้ ตรงนี้แล้วกันนะ
มันเป็น
กายกดผิด แล้วจะมาแอบกันทำไมเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวมันก็เห็นกันหมดแล้วแต่มันก็มี item บางอย่างในเกมที่สามารถแบบกดปุ๊บแล้วคือเห็นได้อย่างเงี้ย <laughs> ไปละ ตัวตัวมันละใครเป็นอันนี้ <laughs> จะมากันเป็นกลุ่มทำไม เฮ้ยเดี๋ยว เอาสิเอาสิจุกเอาสิเอาจุกเอาสิจุกจุกเออ อุ้ยกระถางกระถาง
เฮ้ยโอ้โห
แล้วคนหาวิ่งไม่ได้
แล้วผมเพิ่งรู้เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหตัวอย่างเล็กเลย
ใส่แม่งจะยิงได้
กระโดดหยองหยองเลย
จริง
ตืดลุงตืด นี่แหละ
แอบผ่อนคลายครับ
นี่ไง เฮ้ยมีฟาร์มเอาฟาร์มดีกว่าฟาร์มไป อุ้ยโอ้โห
นี่ไม่ตอด
โอกาสการซ่อน 20% แล้วของใหญ่ซะด้วย
เกือบแล้วกู
เล็กๆไม่ชอบใหญ่ๆชอบนะ
เก่งมากบอกขอดู
มันแปลงเป็น
เฮ้ยใครจะมาใกล้ๆอย่ามาโอ้โหแล้วแปลงเหมือนกันด้วย <laughs> ไก่ละ
ใครอ่ะ
โอ้โหมันคงจะเนียนแหละมาขนาดนี้นะ
ผมว่าคนดูพี่ดูไลฟ์แน่เลยตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรนี่แหละคือเสน่ห์โอ้โหแล้วมากองเป็นภูเขาเลย มันไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
มี
โอ้โห
พี่ดูดิไหม
ของเล็กๆไม่ชอบชอบของใหญ่กันนะพวกเองเนี่ย <laughs> เดี๋ยว อุ๊ยนั่นไง เรียบร้อยรถตายรถไปคนแรกแล้วมั้งนะ อุ๊ย ยังตามมาอีกเหรอเดี๋ยวหาไม่เจอหรอกบอกเลยโคตรเนียนอะ หาเจอให้ตบเลย
มันจะมีไอ้พวกคนสอด
อุ๊ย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 แล้วมาเป็นแก๊งเลยเดี๋ยว
ไอ้ โอ้โห
โมจะเนียนแหละนะมาเป็นกลุ่มเลย
เดี๋ยวทำอะไรฮาเลย ให้ผม
เอาไม่เห็นเฉยเลยเฮ้ยอย่าพามาทางนี้เดี๋ยว อย่าพามาทางนี้ดิ เดี๋ยว โอ้โหโอ้โหยิงมีแกตลิงเลย เอ้ยอาจจะ เรียบร้อยอุ้ยใครเป็นของใครเป็นเตียงอะ เตียงใครอยู่บนหลังคา
พี่ไลฟ์อยู่นะ
เอาละครับ ไปไหนครับพี่น้อง ไปไหน แอบไม่มิดเรียบร้อย
หมดสุด
เตียงไปเลยคนแรก โดนแช่แข็งโอ้โหเรียบร้อยโดนแช่แข็งครับ เรียบร้อยครับโมชิปะเนี่ยเดี๋ยวจีเจแล้วนักตอกมหากามเนี่ยมา อยู่ไหน เขาจริงจังอะคนเนี้ยเขาจริงจังอะ คือไม่มีทางหาผมเจอคือผมเนียน เนียนจัดๆเลยอันนี้ไม่เนียนแล้ว
ผมว่ามีคนดูไลฟ์พี่แน่เลยว่ะ
เออ น่าจะมีแหละ โอ้โหอยู่ในบ้านเต็มเลยมาเป็นดงอะในบ้านอะเมื่อกี้มันขึ้นวงแดงๆตรงนี้นะ เอาโดนแช่แข็ง ใครไม่รู้ <laughs> ยิงไปก่อนละใครไม่รู้ ยิงไปก่อนละ อาจจะเจอ
พี่ยังอยู่ข้างนอกได้ไงวะเนี่ย
เตรียมวาร์ปได้ ไม่จริงต้นไม้เราจะควรอยู่ที่อื่นดิเอ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วไม่น่าพูดเลย ไม่พอดีก่อน พอดีก่อน พอเราเป็นคนหาเนี่ยเราต้องมีสติ
โอ้โฮ
แช่แข็งไม่ได้เดินแล้วครับพี่น้องโอ้โหแล้วแช่นานด้วยแช่10 วิโหนึกว่าเล่นแปะแข็งอยู่มีใครเคยเล่นไหมแปะแข็งอะ
เฮ้ยใครก็ได้
โอ้โหแข็งอีกแล้ว อันนี้ใครอันนี้ใครอุ้ย อันนี้ใครอะยิงมั่วๆตายเฉยเลยไม่ใช่ไม่ เรียบร้อยครับ น้องเอาแล้วลุยเลย
อ้าวไม่ใช่อันนี้เหรอ
โอ้โห ใครขยันเติม Robux เนี่ย
เขาอาจจะแบบดวงดี
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเห็นนะใครเรียบร้อยได้ของเล่นใหม่ละไม่ต้องเดินละทีนี้แหละ ไอ้แบบเนี้ยคนหาลำบากนะไอ้คนซ่อมไม่เท่าไหร่คนหาลำบาก
ผมขอแข็งด้วยแล้วกันนะ
ไปคนหาเฉยเลยไปลองปืนลาวาละ ไม่ต้องเดินละโอ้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  <laughs> เดินกี่โมงเดินไม่ต้องแข่งโอ้โหแข่งทั้งเซิร์ฟเลยตอนนี้เนี่ย
อันนี้
จนมันเอาไปทำไมได้พี่
เอ้ยขอคนช่วยคนหนึ่งแล้วกันเนี่ยแหละเฮ้ยใครไม่แข่งอะตังค์หมดแล้วเหรอแข่งเลยเอาเข้าไป5 วิ5 วิ4 วิ3 3เอาเข้าไปนั่นแหละไม่ต้องเดินแล้วทีนี้นะไม่ต้องเดินแล้วล่ะไม่ต้องเดินไม่ต้องเล่นแล้วรถมันอยู่บนหลังคาด้วยเหรอมันใช่รถบนหลังคาเนี่ย
ผมอยู่ข้างหลังพี่อะพี่แค่มองไม่เห็นผม
อย่าแข่งนะอย่ากดแข่งนะขอร้องจะตายแล้วอย่าตายแล้วเดี๋ยว นั่นแหละ
พี่มีคนอยู่ข้างหลังพี่อะ
นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า
คุณดีเจคุณดีเจเข้ามาได้
นี่หรือเปล่าอุ้ยน่าจะแข่งกันชาติหน้าเลยอ่ะเนี่ยตายเรียบร้อย เอ้ยคือมีคนขึ้นบนหลังคาได้ไงประเด็นอะ
เขาแปลงเป็นรถอะไรของเขาไม่
โอ้โหแล้วเป็นอันโคตรใหญ่เลยใครจะมาแอบกับผมวะเนี่ย <laughs> ใครมาแอบกับผมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
โอ้โห
มันคงเนียนแหละถามจริงๆเด้อแล้วดูการแอบกันดิเดี๋ยวแอบกันเยอะเลยมันจะเห็นกันหมดนะมันจะโป๊ะแตกกันหมดนะแกวกแกวก
กล่องเนี่ย
อย่าพูดกล่องกันไหมเดี๋ยว เอาแข็งอยู่แข็งอยู่ไปแข็งอยู่แข็งอยู่ไม่ได้แดกหรอกทีนี้เนี่ยบอกเลย ไปละไปละ หายตัว เริ่มมาโดน
อย่าออก
อะไรวะ
แข็งเลย
ไป
อะไรวะอะไรวะโอ้ยิงให้แม่นดิพี่ต้องไปเรียนมาใหม่นะพี่
มึงกดประสาททำไมเนี่ย
โอ้โห อะไรวะพี่โอ้โห
โอ้โหกูโดนแข็งเลย
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ตามเมื่อกี้ไม่กดแข่งกันมาไม่โอ้โห เดี๋ยว
เห็นได้ไงว่าแต่
ไม่ฟังหนังพี่
อย่าเพิ่งกดแข็งอย่าเดียอย่าเพิ่งกดแข่งกัน ให้โอกาสให้โอกาสได้แต่อากาศตอนนี้นะปล่อยไปเถอะปล่อยผมไปเถอะ
โอ้โห ไม่ได้เติมพี่ไม่ได้เติมไม่ได้เติม
ขอสักทีนึงไม่ได้ขยับแล้วล่ะผมอะ อุ้ยโชกุลใช่ไหมน่ะเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
อุ้ย
เห็นพอดีเลยเมื่อกี้
พอดีพอดีพอดี
มันยิงโดนนะแต่แบบ
เต็มเลย
นี่ไง
อุ้ย
นี่ไง นี่ไง
สองตบสองตบ
นี่ไง
เป็น
โอ้โหเป็นคนซ่อนไม่สะใจเลยใครเป็นคนหาน่ะ
ไปไหม ซ่อนยังไงก็หาเจออยู่ดีโอ้
โอ้ยคนขี้โมสมควรตาย โอ้โหแล้วแอบกัน เป็นดงเลยนี่เอาเข้าไปเข้าไป แล้วอะไรมันอยู่เต็มไปหมดเลยวะนะมันจะเนียนตรงไหนเนี่ยตอนนี้ทุกคนเราเนียนกันมากเนียนจัดๆเลยนะโคตรจะเนียน
ต้นไม้ต้นไม้มีร้านค้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาดิ ยิงให้โดนดิยิงให้โดน
แท่งไฟใครเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอันนี้แรงกระโดดไปละ ตัวใครตัวมัน เอาละสเต็ปการจุกเนี่ยบอกเลยว่าเกรดสี่
เฮ้ยพี่น่าจะเกรดศูนย์นะติดลบด้วยซ้ำอ่ะ
โอ้
ใหญ่
แล้วมันตามมาเป็นหมู่คณะเลยจะเนียนกี่โมงเนี่ยอุ้ยชนะ อุ้ยผมเป็นเฮ้ยเขาห้ามบอกเลยว่าชิบกายแล้วเกือบหลุดพูดแล้วเมื่อกี้ผมว่าเก้าอี้เอ้ยไม่ใช่ผมว่าโซฟาต้องอยู่ตรงนี้เฮ้ยผมเนียนนะคือไม่มีใครหาเจอ
ของแค่นี้
บอกตรงคือเนียน
เนี่ยเกิดขึ้นมา
เนียนเนียน
เอ้า
อุ้ยเฮ้ยแช่แข็งแล้วไปละ <laughs> ขอบคุณมากใครแช่แข็งเมื่อกี้อุ้ยหาไม่เจอแน่ช็อตนี้ผมบอกเลยว่าเนียนโคตรจะเนียนท่านผู้ชมคือถ้าผมตายให้หนึ่งแปะเลยแบบ
ไปฝึกด้วยมาพี่
แล้วมันจะมาแอบกันแบบเป็นหมู่คณะกันทำไมเนี่ย
เป็นคิวเป็นคู่กับน้ำ
อ๋อนี่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวใครจะพูดอะเอ้ยไม่เป็นแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เนียนเนียนหน่อยนี่เนียนหน่อย
แบบ
SveNQ เป็นใส่น้ำเกลือ อยู่ห้องแอร์
นอนลงมาอยู่หลังสุดเลย
บอกทำไมบอกเขาทำไม เรียบร้อยเนียนเลยทีดี เข้ามาแอบกันหมดอะทุกคนดูนะเดี๋ยวนะ1นะ2นะ3 4นะไม่มีใครเห็นหรอกไปเลยไปเลย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ใครมาใครมา
ใกล้ใกล้ใกล้
วงแตกแล้วไปละใครอยู่ก็อยู่เด้อเดี๋ยวเฮ้ยจะตามมาใจเย็นกันนั่นแหละ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยไม่ต้องยิงจิบกายแล้วใครพามาเนี่ยบายแล้วไปแล้วเอ้ยแต่ พี่มองตรงยอดต้นคริสต์มาสครับมีอะไรอ่ะ
เออใคร เซเว่นยูเคนะ
มีอะไรอยู่อ่ะ อุ้ย
แต่ท่านผู้อยู่เบื้องสูง
อุ้ย คือผมไม่ได้ขำอะไรนะขำตอนเขาตกลงมาจากยอดอะ
เขาอยู่ข้างบนบ้านกันหมดอะจริงจริงบ้านหมดเลย
ขึ้นไปยังไงกันบนบ้านวะนะที่ดีๆก็มีให้ซ่อนไม่ซ่อนซ่อนบนบ้านเออนะคนเราเนี่ยนะ
บ้านหมดอะ
โอ้โห
อยู่ข้างบนกันหมดอะ
ก็จบแล้วครับผมทุกคนครับสำหรับแมปแบบนี้นะท่านผู้ชมครับผมก็ตัดมาจากไลฟ์สดนั่นเองนะท่านผู้ชมครับถ้าคุณชอบเนี่ยรบกวนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นคลิปแนวแบบนี้หรือว่าเป็นอะไรแบบนี้ผมจะเล่นกับคนดูมากกว่านะเพราะมันสนุกเนาะมันจะได้แบบว่าปั่นๆกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยโอเคทุกคนครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแบบนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่วันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย